สบายดีอ้ายเอื้อยน้องที่น่าฮักหมดทุกคน มาพบกับข้าพเจ้าอีกเช่นเคยเนาะ แก้วรัศมีศรีวิไส ในช่อง อีโบ Channel มื้อนี้ถือโอกาสได้มาเปลี่ยนชื่อช่องเนาะ จากอ่าสะใภ้ฮ่องกงมาเป็นอันช่องอันชื่อว่าช่อง อีโบ Channel เนาะ มื้อนี้สิมานำเสนอ เห็ดหวายซุมเจ้า เห็ดหวาย ภาษาลาวเอิ้นเห็ดหวายเนาะ หรือว่าภาษาญี่ปุ่นสิเอิ้นว่าเห็ดอันมัตสึทาเกะเนาะ ก็สิหน้าตาประมาณนี้แหละซุมเจ้าเห็ดหวาย ซึ่งสิพบเห็นอยู่ในอ่าประเทศลาวก็สิแม่นอ่า แขวงอันอิหยังเกาะ แขวงอันเชียงขวางเนาะ พบเห็นอยู่ในแขวงเชียงขวางเนาะ เห็ดชนิดนี้ เห็ดมัตสึทาเกะ สิสามารถพบเห็นในอันแขวงเชียงขวาง อันแขวงเดียวในลาวเนาะ เห็ดหวาย กลิ่นของ เห็ดชนิดนี้ก็สิ หอมๆเนาะซุมเจ้า มันหอมๆ หอม หอมแตกต่างนะ หอม บ่ช่างสิเว้าเนาะ บ่ บ่ช่างสิ <laughs> อัน บอกให้ฟังว่ากลิ่นมันสิหอมจั่งใด มัน กลิ่นมันสิหอมแบบหอมฉุนๆ หอมแบบอ่า คือหอมอัน คือกลิ่นไข่เยี่ยวม้านี่นะ กลิ่นมันสิออกแบบ ฉุนๆดอก กลิ่นอ่า กลิ่นฉุนๆแด่ ขิวๆแน่นะ ออก ออกขิวๆคือไข่เยี่ยวม้านี่แหละซุมเจ้า เห็ดมัตสึทาเกะเนาะ ภาษาญี่ปุ่นเอิ้นเห็ดมัตสึทาเกะ ภาษาลาวเอิ้นว่าเห็ดหวาย หน้าตาก็สิประมาณนี้แหละซุมเจ้าเอ้ย ข้อยซื้ออยู่ในฮ่องกงนี่ราคา อันนี้ประมาณนั่น สามดอกนี่ประมาณห้าสิบปลายพันบ่ ประมาณห้าสิบปลายพันกีบนี่แหละ หกสิบ ห้า ห้าสิบเหรียญฮ่องกงเนาะ ข้อยสิเอาไปปิ้งกิน โอเค ส่ำนี้ก่อนเด้อ ขอบใจหลายๆที่ติดตามรับชม บ๊ายบาย ไปปิ้งเห็ดมัตสึทาเกะก่อนเด้อ